ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆชาว Granadoespada ทุกคนนะครับ กลับมาผมกับผมบอสจากเพจ Realman Daisy นะครับผม วันนี้ผมได้ภารกิจให้มาตามหาเบาะแสอึนฮานะครับ โดยที่ ผมจะต้องไปตามหาเบาะแสว่า อึนฮา ที่ทีมงานให้เบาะแสมาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ โดยที่ เราจะตามหายังไงดีล่ะ ทีมงานบอกว่ามันเกี่ยวกับ ตัวอึนฮาเนาะ ถ้าเกี่ยวกับตัวอึนฮางั้น เรามาดูที่น้องอึนฮาแล้วก็ประวัติของน้องกันดีกว่า อึนฮา อ่ะนี่ อึนฮาผู้ซึ่งชอบท้องฟ้ายามค่ำคืนของเมืองดงเย เธอเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ไม่มีพลังใดๆ หลังจากซอฮวา ออกเดินทางเพื่อตามหามังกรขาวในช่วงเวลานั้นเอง สเตล่าได้มายังเมืองดงเย และได้ถามอึนฮาถึงสิ่งที่เธออยากทำมากที่สุด เธอตอบว่า อยากรู้อนาคต สเตล่าจึงให้ความรู้แห่งดวงดาว และตั้งคำถามให้เธอว่า โชคชะตาที่กำหนดไว้แล้ว จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือไม่ อ่า งั้นหมายความว่า ผมต้องตามหาสิ่งที่เกี่ยวกับพลังโชคชะตา พลังดวงดาว สเตล่า แล้วก็มังกรขาวใช่ไหม อืม ถ้าพูดถึงพลังแห่งโชคชะตา อ่า นึกออกแล้ว ถ้ามีเสียงอะไรเข้าขออภัยนะครับ อืม ลองที่นี่ก่อนไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมใช่ไหม เอมิเลีย ใช่ไหม ไม่ใช่แฮะ อ๋อที่ไหนดีล่ะ พลังโชคชะตาและพลังดวงดาวอย่างนั้นหรอ ตามหาที่อื่นอีกนิดนึง อีกนิดนึงนะ มังกรขาว เมืองอุดมีไหมเอ่ย เมืองอุด เมืองอุด อืม มังกรขาวอย่างนั้นเหรอ แบ็คโฮนี่มัน เกี่ยวไหม ไม่น่าเกี่ยว อันนี้พยัคฆ์ขาว ฮือฮือ อืม ที่ที่เกี่ยวกับโชคชะตาอ่าผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว นี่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 อึนฮา ลองไหนลองอ่าน skill ดูสิ พุ่งไปโจมตีด้วยพลังแห่งดวงดาว เช็คการโจมตีหยินหยาง อืม โจมตีใส่ศัตรูในระยะ Celestial เหรอ ตัดดวงจันทร์ โจมตีดวงอาทิตย์ เหมือนจะเกี่ยวกับพลังดวงดาวใช่ไหม งั้นลอง ผมว่าที่พลังดวงดาวที่สุด น่าจะเป็นนี่ ไหนดูซิ ใช่ครับ อ่ะ แล้วตัวละครนี้ ยังไม่เคยไปซะด้วยสิ ไกลแน่ๆ อืม ถ้าตามประวัติแล้วเนี่ย อ่า อึน อึนฮาได้รับพลังดวงดาวจากสเตล่าเนาะ ในเดในในเกม Granadoespada เนี่ย สถานที่ที่ใกล้ชิดกับเทพเจ้ามากที่สุด ผมคิดว่าน่าจะเป็น อ่า อ่า หอคอยแห่งดวงดาว ใช่ ที่ถ้าเราทำภารกิจ เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วมันจะเป็นภารกิจที่เราได้ไปเจอชาร์ลอตที่นั่นนะครับ ผมว่าเนี่ย สถานที่ในรูปนั้นน่ะ จะต้องเป็นที่นั่นแน่ๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า ตอนนี้ก็ จริงน้องอึนฮานี่ก็เป็นตัวละครใหม่ที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับ อุ๊ย มีบอสด้วย ผมค่อนข้างประทับใจในตัว damage มากๆ เนาะ เพราะว่าอึนฮา มี skill ที่ใช้ง่ายมากๆ damage คูณสิบ สบายๆเลย ไม่ต้องซีเรียสอะไรเลย เนาะ มี skill หมู่ ใช่ไหม skill หมู่ ไม่ต้องไล่ เดินไปกดชึบจบ มี skill เดี่ยวด้วย แต่อาจจะไล่นิดนึง แต่ว่าข้อดีก็คือเนี่ย ผมไม่ไม่แน่นะ ตัวอึนฮาอาจจะลง mission เนี่ย หอคอยเนี่ยไหวก็ได้นะ ผมก็ยังไม่เคยเอามาลองลงดูนะครับ เดี๋ยว ไว้ว่างๆก็จะลองเอาอึนฮามาลองลงดูให้นะ ตอนนี้ภารกิจของเราก็คือการตามหาเบาะแสอึนฮา เย่เราก็จะเดินดอกแดกดอกแดกไปนะครับ อู้แบบนี้ปกติไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ อันนี้นี่นี่ไง ใช่ไหม เอ๊ะ ถูกที่ปะเนี่ย ใช่แหละ ใช่ไหมเอ่ย หอคอยมันอยู่ตรงนี้ นี่เอง นี่ไง สวัสดีชาลอต ฉันอยากไป ฉันอยากเข้าไปน่ะ ใช่ไหม พอเราเข้ามานี้เราก็จะวิ่งรวดเร็วมาก ชวบ แวบชวบชวบชวบ ไง เขาจะให้ buff speed เรานะครับ อืม รวดเร็วทันใจ วิ่งปุดปรัด อืม อ่าเงียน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 เลย ผมว่าที่นี่แหละ ชัวร์ ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ย อ่านี่ใกล้เคียงกับเมลมากเลยนะ ใช่ไหม เอแต่เหมือนว่าจะยังไม่ใช่ หรือว่า แบบนี้แน่เลยใช่ไหมที่มีบอทนก ไหนดูซิ กรา ใช่ไหมใช่ไหมอ่าใช่แล้ว แบบนี้นี่เองว่าแต่ตรงไหนล่ะ อืม ไหนดูซิอ่าใช่แล้ว แบบนี้แหละ ที่นี่เองเบาะแสที่เราได้มา ยามเมื่อผมไปยืนตรงนี้ภาพมันก็จะสะท้อนพับขึ้นมานะครับ แล้วก็ ซูมออกมาสิ แวบ อ่า นี่ไงภาพเบาะแสที่ทีมงานให้มา เบาะแสอึนฮานะครับ อ่าอยู่ที่แมปนี้นี่เอง ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นนะครับวันนี้ ก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับตามหาเบาะแสอึนฮานะ สำหรับวันนี้ก็ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย